คำว่ามาแล้วเหรอในภาษาเกาหลีนะคะก็คือคําว่าวัตโซโยวัดโซยที่แปลว่ามาแล้วหรอคะอย่างเช่นเราจะถามว่ามาบ้านแล้วหรอก็จะเป็นชิเบวัตโซยชิเบวัตโซยอ่าก็จะแปลว่ามาบ้านแล้วหรอคะหรือกลับมาบ้านแล้วหรอคะที่มันก็สามารถเอาเป็นคําตอบได้นะคะอย่างเช่นบอกว่ามาบ้านแล้วก็จะเป็นชิเบวัตโซยชิเบวัตโซยอ่าก็คือมาบ้านแล้วค่ะ หรือทีนี้ถ้าเราต้องการบอกว่าใครมาอย่างเช่นเราบอกว่าน้องอาน้องมาบ้านแล้วนะคะก็จะเป็นทงแซงีชิเบะวัตซโยทงแซงีชิเบะวัตซโยก็ได้เลยนะคะจะแปลว่าน yani. anyway. yes ้องมาบ้านแล้วค ok ่ะหรือน้องมาเกาหลีแล้วค่ะทงแซงีฮันกุเกวัตซโยทงแซงีฮันกุเกวัตซโยก็น้องมาเกาหลีแล้วค่ะถือถ้าเป็นการถามนะคะก็ทงแซงีฮันกุเกวัตเซ ทงแซงงี้ฮันกูกเกวัดโซยอ่าน้องมาเกาหลีแล้วหรอคะถ้าวัดโซโยเป็นการเสียงสูงคนะ่ะก็จะเป็นการถามทันทีนะคะทีนี้คําว่าวัตโซโยตัวนี้นะคะหรือวอัตโซยตัวนี้ก็สามารถพูดกับฝนแล้วก็หิมะได้นะคะอย่างเช่นบอกว่าฝนตกหิมะตกนะคะก็จะเป็นพี่ก้าวัตโซยพี่ก้าวัโซยพีแลฝนนะคะวัดโซยเป็นการถามใช่ไหมก็จะบอกว่าฝนตกหรอคะฝนตกแล้วหรอคะพี่ก้าวัตโซยฝนตกหรอคะ หรือนุนนีวัตเซลนุนนีวัตเซลนุนก็คือหิมะนะคะก็จะแปลว่าหิมะตกแล้วหรอคะหิมะตกหรอคะทีนี้คําว่าวาัดเซลตัวน,นี้นะคะก็ถ้าเป็นคําสุภาพก็จะเป็นอูชอดเซลอูชอดเซยนะคะอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าเราจะถามนะคะว่าเท่าแก่มาบริษัทเรีย้ยงอ่ะก็จะถามว่าซาจิี่มีเทาซอ,อ,ชอูชดเซยวาซินิมี เฮซาเอโอชอสยโยนะคะก็จะเป็นคาสุภาพนะคะจะแปลว่าเท่าแก่มาบริษัทหรือยังคะหรือถ้าเป็นการบอกเล่าหรือเป็นการบอกนะคะว่าเท่าแก่มาแล้วก็เป็นซาเจนีิมีเฮซาเอโอชอสโยอาซาเจนีิมีเฮซาเอโอชอสโยได้เลยนะคะเสียงต่ําลงก็จะเป็นการบอกเล่านะคะจะบอกว่าเท่าแก่มาบริษัทแล้วค่ะทีนี้คําว่าวัตเซโยนะคะหรือหรือว่าโอชอสยโยเนี่ยก็จะใช้ในการทักทายอ่ะอย่างเช่นคนในครอบครัวอ่ะหรือว่า ออกไปข้างนอกมาใช่ไหมคะแล้วก็ใครที่ออกไปข้างนอกมาแล้วกลับมาเราอยู่บ้านเนี่ยสมมุติว่าเป็นแม่อะแม่ออกไปข้างนอกมาใช่ไหมคะแล้วกลับมาบ้านเราอยู่บ้านอะเขากลับมาแล้วก็ทักทายเขาเป็นการทักทายเหมือนกันนะเขาจะเป็นอุดชเซโอชเซอ่ะก็จะแปลว่ามาแล้วหรอคะก็เป็นการทักทายนะคะว่าเออมาแล้วหรอคะอะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าเป็นคนสนิทอะคนสนิทก็จะบอกว่าอ้าวัดเซโยวัดเซอ่ะได้เลยนะก็แปลว่าเอามาแล้วหรอเนี่ยนะคะ คากรีเขาก็จะมีการทักทายกันนะคะว่าถ้าไปกลับมาแล้วก็จะมีการทักทายเออมาแล้วรออะไรเงี้ยเป็นมารยาทกันนะคะขาะนี้ก็คือคําว่ามาแล้วเหรออวัดเซโยแล้วก็อุชเซโยที่แปลว่ามาแล้วหรอคะ